สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมนะครับผมกับซีกายผมช่องสลับพูดคุยรีวิววิจารณ์ที่เกี่ยวข้องกับสื่ออนิเมะนะครับผมหรืออะไรต่างๆน่าสนใจนะครับผมเป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์ตรงครับดีดียครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูไม่บอกต่อครับเป็นรายการสำหรับการรีวิวเมะนะครับผมเช่นอนิเมะซีรีส์แล้วก็อนิเมะวีนะครับผมก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการของช่องเราที่เรียกว่าหนักหลักเลยรายการหลักเลยนะครับผมที่จะรีวิวเมะนะครับโดยไม่สนแฟนอะไรสิ้นนะครับผมก็พยายามในการรีวิวนั้นเข้าใจแต่ละคนมากที่สุดไปไม่ได้นะครับถ้าคนที่ดูแล้วยังไม่ดูนะครับอาจจะมีคำพูดขยะไกลที่บางทีอาจจะดูเกินบ้างนะต้องกล่าวไปแล้วกันนะปวกเขาบางทีก็เป็นสไตล์ของช่องผมนะเพราะฉะนั้นการฟังรีวิวผมหรือการฟังรีวิวคนอื่นๆนะก็โปรดใช้วิจารณ์และรับชมได้นะครับโอเคครับถ้าชอบเลยกดไลค์ตามได้นะครับแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมขอมาสายตากันครับขอฝากเชิญน้องบอกกันเนี่ยนะขอบคุณมากครับว่าคุณจะสนับสนุนผมนะครับมีโดนในข้างล่างนะครับ Super Chat และ membership แล้วแต่สตาร์พวกคุณนะครับโอเควันนี้อยู่กับการรีวิวเรื่องเก่าเช่นเดิมนะครับจริงๆนะตอนนี้เราก็รออนิเมะ Winter ยี่สิบห้านะครับแล้วก็รออนิเมะสองเออร์ Fall ยี่สิบสี่จบนะครับก็ต้องรอดูว่าอนิเมะแต่เรื่องจะเป็นเรื่องที่ดีแย่ยังไงบ้างนะครับก็ซีซั่นนี้เรารีวิวเรื่องเก่าน่ารู้สึกจะประมาณเก้าเรื่องบวกหนึ่งนะครับซึ่งอีกหนึ่งเรื่องผมยังไม่บอกหรือตัวของอ่าหรือตัวของผมในอนาคตยังไม่บอกเลยว่ารีวิวเรื่องเก่าเรื่องอะไรบ้าง <laughs> ผมว่าเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะ <coughs> แต่ว่าช่วงที่ผมแบบ ลงคลิปไปแล้วผมน่าจะบอกแล้วแหละว่าเอ้ยรีวิวเรื่องเก่าอ่ะมันคือเรื่องอะไรบ้างเพราะเนื่องจากว่าไอ้ช่วงนี้ผมอัดเสียงเนี่ยมันคือช่วงที่ผมแบบอัดเสียงต่อเนื่องกันอ่ะแล้วก็ค่อยไปปล่อยตามวันที่ผมลงเอาไว้อ่ะไอ้ฉะนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในตอนนั้นอ่ะในอนาคตตัวผมมันยังไงบ้างนะตอนนั้นนะครับแล้วก็เราดูด้วยกันนะอีกประมาณตอนนี้ก็เหลือประมาณสามเรื่องแล้วก็อีกประมาณเรื่องนึงที่ยังไม่บอกนะครับผมก็รอดูกันว่าเรื่องนั้นยังไงบ้างแต่อันนี้ก็ต้องบอกกันนะครับว่าอาจจะมีเรื่องเพิ่มเพราะเนื่องจากว่าบางทีอนิเมะสองเออร์ Fall ยี่สิบสี่ยังไม่จบอะไรเงี้ยหรือเราอาจจะรีวิวไม่ Winter Winter ยี่สิบห้าก่อนก็ได้เงี้ยที่แบบ Winter ยี่สิบห้าจบก่อน Fall ยี่สิบสี่แล้วเราจะรีวิวได้ก็จะประมาณนี้นะครับตามนั้นแหละก็รอดูกันนะยังไงบ้างเนาะโอเคครับเรื่องที่หกครับผมเป็นอนิเมะแนว Slice of Life ครับผม school ที่เฮ้ยผมว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ ผมว่าน่าสนใจนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบเอาเรื่องเลยนะครับกับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอาชีวิตม.ปลายชั้นปีสองนะครับของของแก๊งเด็กหนุ่มนะครับที่รู้จักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอนุบาลนะครับผมแล้วก็กับแบบแล้วก็แบบเป็นเรื่องราวมิตรภาพของพวกเขานะครับที่โยงทุกเรื่องราวในอดีตปัจจุบันเขาไว้ด้วยกันนะครับก็ต้องไปซื้อแนวอ่าเรื่องราว slice of life ระหว่างเพื่อนที่เรียกว่าน่าสนใจดีนะนะครับผมโอเคก็เสียแล้วครับเราพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Kimi to Boku ครับผมโอเคตามนั้นอ่ะอ่าที่จริงเรื่องนี้ไม่มีชื่อไทยนะครับผมชื่อไทยก็คือ Kimi to Boku ไปเลยหรือแบบถ้าเราพูดถึงอีกชื่อหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นอ่าถ้าจำไม่ผิดก็คือ You and Me อ่า You and Me นะครับผมแต่เราจะเรียกว่า Kimi to Boku นะฮะเรียกเรียกเป็นภาษาทางการไม่มีชื่อไทยนะครับผมแต่เป็นชื่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือ You and Me นะครับตอนนั้นแหละโอเค กันนำกันเลยนะครับผมในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมก็ปัจจุบันนี้ก็ผ่านแล้วทั้งหมดสิบสี่ปีครับโอ้โห <laughs> สิบสี่ ปีแล้วนะสำหรับซีรีส์อนิเมะในปีอะไรต่างๆนะครับ ก็เราพูดถึงผลงานของในซีซั่นสี่สองเอ็ดที่โต Kimi to Boku ก่อนนะครับ ถ้าดูจากผลงานในซีซั่นนั้นอะต้องพูดเลยนะว่า โอเค ผมเข้าใจแล้วซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่โหดมาก เพราะดูผลงานแต่เรื่องเช่นแบบเราจะมีผลงานระดับตำนานที่คนหลายคนน่าจะคิดถึงกันเยอะแล้วก็คิดได้ใจว่าเฮ้ยซีรีส์พวกนี้อายุ สิบสี่ ปีแล้วเหรอ ก็จะมีตัวของ Hunter x Hunter นะครับผมมิไรนิกินะครับบันทึกมานะเกมล่าทางอนาคตครับ Fate Zero ชโลคอไดเพื่อน Guilty Crown ปฏิวัติความราชัน ปิงรักสาวเสือภาคสอง บาคุมังไวโซมการ์ตูนภาคสอง จีในฮากุรุกอรับพิชิตใหญ่เดอร์อ่าชานาทีไฟนอลนะครับผมเคียวไคเคียวไคเซนโจโนอาริซอนนะครับผมเพอร์ซนาสี่เรชั่น Kimi to Boku อันนี้นะครับผมอันโกะนะครับผมลาสเอสเซนแฟนเดอะซิลเวอร์นะครับซิลเวอร์วิงนะทามายูระนะครับอิโตโตเซครับผมโมบิลสุดกันดั้มเอทครับแล้วก็หัวใจใส่รักสองครับตามนั้นก็นับว่า เป็นซีซั่นหนึ่งที่โหดมากนะครับว่าต้องดูว่า Kimi to Boku จะสามารถสร้างกระแสซีรีส์นี้ออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับผม ถามว่าสามารถดูแบบถือสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ก็เรื่องนี้นะครับเราสามารถดูแบบสิทธิ์ในบ้านเรานะครับ มีแค่ที่เดียวเท่านั้น รู้สึกจะมีอีกที่หนึ่งแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ที่นี้ยังอยู่ไหมแต่เราจะพูดถึงที่นี้นะครับ ก็มีแล้วกันหมดหนึ่งที่นะครับ ก็คือตัวของป๊อปครับตามนั้นและเรื่องนี้มีพากย์ไทย ซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบไหมไม่ทราบหรือว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ที่ที่ป๊อปอะทำพากย์ไทยอะมันคือของใหม่ใช่ไหมแต่ว่าผมไม่รู้กันว่าสมัยก่อนมันเคยมีพากย์ไทยหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องในดีที่ปัจจุบันเรื่องนี้มีพากย์ไทยแบบถือสิทธิ์ใน YouTube นะครับก็คือ พี โอ พี นะตามนั้นป๊อปนะครับผมแต่แต่ว่าเราก็จะมีที่หนึ่งคือตัว Crunchyroll แต่ว่าเราจะเราดูแบบง่ายๆเนาะใน YouTube มีดูฟรีนะครับที่ป๊อปเท่านั้นนะครับผมตามนั้นแหละก็ที่จริงมันมีที่หนึ่งคือ ไอชี อี แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าหาไม่รู้เหมือนกันว่ายังอยู่ไหมตามที่ผมรู้มาหรือว่าผมอาจจะให้ข้อมูลผิดอันนี้ขอโทษด้วยนะตามนั้นนะครับโอเคขอมาสอบตัวของป๊อปแล้วก็ Crunchyroll นะครับที่วิวสิทธิ์ดูกันนะแล้วก็อย่าลืมนะขอร้องมีสิทธิ์มันแบบเข้าถึงง่ายขานี้ถามจริงพี่เนี่ยเข้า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 ถึงง่ายเลยใน YouTube แล้วแถมมีพากย์ไทยด้วยนะครับผมก็ยังดูเถื่อนอีกนะอย่าดูเถื่อนเลยเข้าถึงง่ายมากๆนะครับผมอุ่นหนุนของสื่อเยอะนะอย่าของยึดสิทธิ์วงการต่อไปก็อุ่นหนุนกันเยอะนะครับตามนั้นแหละโอเคเราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์ Kimi to Boku นะ ก็ Kimi to Boku นะเป็นซีรีส์ที่ผมนั้นอ่ะ ผมอ่ะไม่ไม่รู้จักเลย อันนี้พูดตรงว่าผมอาจจะผ่านหูผ่านตาแบบ อาจจะลืมไปเลยด้วยซ้ำว่าเออซีรีส์นี้มันเคยอยู่ในยุคนี้อะไรก็ตามนะยุคปีสองพันเอ็ดก็ตามอ่ะผมเพิ่งมารู้จัก Kimi to Boku อีกทีคือตอนทำพระตอนที่เขาประกาศทำพากย์ไทยเมื่อหลายๆปีปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละเมื่อปียี่สิบสามที่ผ่านมาปียี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยที่บอกว่าเอ้ยมันทำพากย์ไทยเรื่องนี้เหรอเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรก็ตามเนี่ยตอนนั้นแหละแล้วก็ผมก็ไม่ได้ได้ไม่ได้ดูไม่ได้สนอะไรขนาดนั้นคือเรารู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้ทำพากย์ไทยว่ะแต่ว่าเราพอมีเราคิดว่าพอมีโอกาสแล้วก็จะกลับมาทำอยากจะดูมันว่าได้อีกครับแบบช่วงรีวิวอะไรตามจนกระทั่งผมได้รีวิวอ่า อะไรวะรีวิวไอตัวของซีรีส์รักซีรีส์หนึ่งแล้วตัวของคนคนหนึ่งที่เขาติดตามผมเนี่ยเขาได้อ่าแนะนำ Kimi to Boku มาซึ่งผมก็แนะนำเขาแนะนำมาปีนึงแล้วจนผมจะมารีวิวทีคือปีต่อมานี่แหละก็ขอโทษด้วยแล้วกันตามนั้นนะครับแต่ว่าอ่ะเราก็มาดูเรื่องนี้เป็นครั้งแรกครั้งแรกจริงๆนะครับผมไม่เคยดูซีรีส์นี้เลยว่าเพราะจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงในปีนั้นอ่ะปีนั้นผมไม่สนใจ Kimi to Boku เลยเว้ยผมสนใจอะไร Hunter Hunter ตอนนั้นนะครับผมก็เราดูกันว่าซีรีส์นี้จะเป็นไงบ้างนะโอเคโซโลทำนะครับ เจ ซี Staff ให้ตายเนี่ยผมรีวิวไม่ เจ ซี Staff มาสองเรื่องติดแล้วนะก็คือ Summer Lux กับตัวของไอ้ Kimi to Boku เนี่ยเดี๋ยวเรื่องต่อไปเนี่ยไอ้ถ้าไม่นับไอ้เรื่องนี้มีสองภาคนะไอ้เรื่องต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็เป็น เจ ซี อีก <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็ซีรีส์นี้เรื่องงานภาพอันนี้แล้วแต่ตัว เจ ซี เลยนะแต่เท่าที่ผมดู trailer เนี่ย trailer มันเนี่ยสไตล์งานภาพมันเหมือนปั่นใจไบโคเบอร์เลยว่ะ <laughs> มันมันอย่างนั้นเลยนะถ้าฉันบอกว่าเราดูว่าสไตล์งานภาพจะสามารถออกมาได้ดีมากขนาดไหนเพราะว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่อง slice of life ที่สไตล์งานภาพน่าสนใจดีนะตามนั้นนะครับโอเคผู้กำกับคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคือคัมบะมามารุนะครับผม ผู้กำกับไม่ใช่เล่นเลยวะไม่เอฟลีก <laughs> โอ วี เอ เดนบากินะคาราโจครับผมเพิ่งจดหมายสองภาค Kimi to Boku สองภาค Perfect Insider พอมินิวแลนด์สองภาคแล้วก็โชชิมินวิธีการเป็นคนธรรมดานะครับผมไปธรรมดาจริงคนเขียนบทนะครับผมโยชิดะเลโกะครับคาร์โดสตาร์สเก็ตพินเซสเจ้าหญิงสาวซ่าขาลุยท่านมาเรียมองเราอยู่นะดีเกนแมนเคองบาคุมังคิมิโตโบคุโกพัสเซอร์นนนวิลลี่เจอเคยมาชิโนเดเลออนไคสโคนฟิกฮาคุโมอิโทมิโคจิมครับไวเลตเรวการ์เด้นอาอาเรียไอ้ไม่ใช่อาโทริ ไอ้ไม่ใช่ตัวของอาเต้ขอโทษนะครับบูพิเลียดเฮเกมันตาลิไดมอนด์แล้วก็เดเดเดมอนนะครับตามนั้นแหละก็ผู้กำกับแล้วคนเขียนบทไม่ใช่เล่นนะ <laughs> ผู้กำกับนี่คนเขียนบทนี่คนอาเรียนะเว้ยไอ้คนมาเรียนะเว้ยแล้วก็มีสเก็ตพิเศษใช่ไหมแล้วก็มีเคองลีเกมแมนเนี้ยคือแบบแต่ละเรื่องบาคุมังเนี้ย <laughs> แต่ละเรื่องผู้กำกับนี่เอฟลีกเลยเว้ยผู้กำกับเพิ่งจดหมายอ่ะก่อนทำไอ้คิมิโตะโบคุอ่ะคืออันนี้ก็รอดูว่าเรื่องนี้จะยังไงบ้างนะครับผมโอเคมาก็พูดซะเยอะเลยมาก็เสียแล้วครับเราพูดถึงความรู้สึกจะชมนะครับผมผู้คนไม่สอนปัญหานะเปิดปัญหาไปต้องกล่าวเอาไว้แล้วกันบอกว่าเราบางทีต้องพูดถึงเนื้อหาให้คุณเข้าใจบริบทของมันนะครับโอเคครับผมเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์ Kimi to Boku นะครับผมก็อันนี้พูดตรงว่าขออภัยเรื่องเสียงพัดลมด้วยเพราะเนื่องจากว่าห้องบห้องผมมันร้อนตอนนี้ขออภัยด้วยที่มีเสียงอีดอาร์อยู่นะครับผมเรื่องย่อนะครับผมจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของเรื่องราวชีวิตเด็กม.ปลายนะครับชั้นปีสองนะครับของแก๊งเด็กหนุ่มที่รู้จักได้เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาลนะครับประกอบไปด้วยทานาเมะนะครับสึกิฮาระนะครับหนุ่มแว่นหน้าห้องเจ้าระเบียบจอมจู้จี้ฝาแฝดยูกิยูตะอาซาเบะนะครับผมสุดจี้ยวนและชุนนะครับผมมัตสึโอกะครับเด็กหนุ่มหน้าหวานแสนอ่อนโยนที่ดูแลที่เคยดูแลทุกๆคนนะครับกับเรื่องราวมิตรภาพของพวกเขาที่ผูกโยงทุกๆเรื่องราวในอดีตและปัจจุบันเข้าไว้ด้วยกันครับผมก็เรื่องราวปานี้ของซีรีส์ Kimi to Boku นะครับทั้งภาคแรกและภาคสองเลยเนาะโอเคครับคะแนน เอ็ม เอ แอล ดี ดี บี List นะครับผมคะแนน เอ็ม แอล อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับก็คือ เจ็ด จุดหกห้า ครับว้าวสิบสี่ปีนะครับต่อมาคะแนนยังสวยหรูเหมือนเดิมนะครับอันนี้ ดี บี ครับอยู่ที่ หกจุดสองแปด ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะและอันนี้ list ครับผม เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเกณฑ์คะแนนที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมอันนี้ก็รอดูว่า คุณภาพงานของซีรีส์นี้เป็นไงบ้างนะครับโอเคภาคแรกนะครับสิบสามตอนนะครับไม่มี โอ วี เอ ใดทั้งสิ้นนะครับผมของซีรีส์นี้เป็นไงบ้าง โอ้มา เราพูดถึงผลงานเมะ Slice of Life อีกครั้งหนึ่งนะที่จริงแล้วต้องพูดว่าเราเวลาที่เรารีวิวเนี่ยเราจะพูดถึงเมะ Slice of Life ค่อนข้างเยอะๆเพราะเนื่องจากว่ามันมันพูดง่ายอ่ะเออมันพูดง่ายมากมันพูดแบบพูดง่ายมากมันเล่าง่ายมากก็เป็นแนว Slice of Life เป็นแนวผู้หญิงทำอะไรแล้วกันผู้ชายเล่นอะไรกันอะไรตามมันมันเป็นซีรีส์ที่แบบมันเล่าง่ายมันรีวิวง่ายมันพูดคุยกันง่ายอะไรต่างเลยส่วนใหญ่จะเห็นในช่องผมว่าจะมีส่วนใหญ่แล้วครับเป็นอนิเมะแนว Slice of Life โดยเฉพาะเรื่องเก่าเนี่ยผมจะค่อยผมจะชอบเอามารีวิวให้ฟังเพราะว่าถนัด <laughs> มันง่ายดีเออตอนนั้นนะไม่ต้องไปคิดเยอะอะไรก็ตามแต่ว่า อันนี้ Kimi to Boku อ่ะผมบอกกันนะนี่คือซีรีส์ที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือแม่งไม่ใช่แนว slice of life ที่ธรรมดาสิ <laughs> คือถึงแม้ว่าพล็อตการนำเสนอของมันอ่ะมันจะเป็นแนว slice of life แบบชิวๆทั่วไปดูเอาเพลินๆฆ่าเวลาได้สบายๆแต่ Kimi to Boku มันนำเสนอแบบ แม่งมีปรัชญา <laughs> คือมันอย่างนั้นเลยเว้ยคือเฮ้ยคือตอนแรกอะผมผมยังไม่เคยแตะเลยเว้ยแต่ว่าพอดูไปดูไปตอนแรกปุ๊บคือแบบเฮ้ยไอซีรีส์ Kimi to Boku ที่มันแบบ เฮ้ยมันไม่ใช่เล่นนี่หว่าอะไรเงี้ยพอดูไปตอนแรกอะพอดูโอ้โหพอดูเราจะจบปุ๊บโอ้โหติดใจ Kimi to Boku เป็นซีรีส์ที่ผมติดใจและผมชอบมากผมชอบเลยครับเบลลี่แบบผมชอบแบบกู๊ดเลยอะแต่ผมไม่ได้ดับแบบสูงเลิกขนาดนั้นเพราะเนื่องจากว่าไอ้ Kimi to Boku ยังมีส่วนที่ตีอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่ตอนที่แบบไม่ไม่ได้ตอนนำเสนอเรื่องราวคนอะหรือไม่ไม่ตอนนำเสนอแบบแนวแบบแต่ละคนแบบ character แต่ตัวละครเด่นชัดหรือแบบเราจะเห็นแบบด้านของดีๆของตัวละครเราเห็นด้านอะไรต่างตัวละครผมว่าถ้าเป็นตัวละครที่รวมตัวกันหรือตัวละครที่แบบการเดินสมมติว่าตัวละครในในตอนนั้นอ่ะมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นมันจะเป็นตอนที่ค่อนข้างที่มีปัญหาเอ่อค่อนข้างที่จะธรรมดาไม่ได้มีปัญหาค่อนข้างที่จะธรรมดาและน่าเบื่อเลยเพราะจากว่าเข้าใจอยู่ Kimi to Boku มันเป็นซีรีส์ที่ดีนะที่ว่าการเสนอเรื่องราวตัวละครทั้งเรื่องราวในอดีตปัจจุบันอะไรตามแต่เรื่องราวบางตัวละครบางอย่างมันสร้างมาค่อนข้างที่จะทำได้น่าเบื่อเพราะว่าถ้าเรามาพูดกับคือสิบสี่ปีต่อเป็นสิบสี่ปีที่แล้วอ่ะไม่ได้สี่ปีที่แล้วที่นำเสนอเงี้ยผมเชื่อคุณเชื่อไหมว่าปัจจุบันนี้ยังมีอนิเมะที่นำเสนอไม่ต่างจาก Kimi to Boku เยอะ แม้กระทั่งสมัยก่อนกับโตของปัจจุบันเลยก็ตามแต่สิ่งหนึ่งอ่ะที่ Kimi to Boku อ่ะมันนำเสนอจะแบบจนผมเชื่อว่าใครหลายคนที่เคยดูตั้งแต่สมัยสิบสี่ปีที่แล้วน่ะยันปัจจุบันเนี่ยยังคิดถึงอยู่แล้วกลับมาดูภาคไทยที่ป๊อปทำอ่ะผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณอ่ะแบบชอบที่สุดและจดจำที่สุดของซีรีส์นี้เลยก็คือตัวละคร character ซีรีส์นี้หรือการเสนอตัวละครนี้ทั้งห้าคนสี่คนแล้วกันเพราะว่าตอนปัจจุบันอ่าไอ้มันจะมีตอนนึงที่แบบเพิ่มเป็นห้าคนก็คือไอ้ซาโตรุ ทาจิบานะไงตอนนั้นแต่ว่าพวกตัวละครชุนมีตัวของอ่าคานาเมะมีตัวของยูตะยุกิเนี่ยเป็นตัวละครหรือตัวแม้กระทั่งตัวของชิซุรุอะไรตามนั้นเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ มากๆนี่คือห้าหนุ่มที่น่าจดจำพอๆกับวันๆของผมเลยคุณจำนิกิโจวันของผมที่เป็นชายสามคนได้ไหมนี่คือกลุ่มตัวละครชายที่น่าจดจำที่สุดของวงการอนิเมะในช่วงสองพันสิบเป็นต้นมาเลยครับ แนว slice of life ที่ตัวละครชายน่าจดจำอย่างนี้หายากนะบอกไว้ก่อนจะไม่ค่อยมีเลยครับมีน้อยมากเว้ยถ้าเราพูดถึงตั้งแต่สองพันสิบ สองพันยี่สิบเลยคือที่ที่ผมจำได้มากที่สุดเลยอาจจะมีเรื่องอื่นผมอาจจะจำไม่ได้แล้วอ่ะอย่างเช่นตัวของฟรีเอยอะไรบ้างนะแต่สำหรับเรื่องนี้กับ Kimi to Boku มีตัวของฟรีแล้วก็ตัวของอ่านิกิโจของไม่ใช่นิกิโจสาวไอ้นั่นสาวไคโร่เป็นนิกิโจวันของผมเนี่ยผมว่าตัวละครเนี่ยผมว่าเรากลุ่มตัวละครเนี่ยคือตัวละครหนึ่งในน่าจดจำที่สุดในยุคแบบสองพันสิบเลยนะครับผมเพราะเนื่องจากว่า character แต่ละละครแล้วก็ตัวละครทุกตัวละครมีเสน่ห์ที่ดีมาก ดีมากจริงๆอ่ะคาคานาเมะอีก character หนึ่งเข้มขรึมมีเรื่องราวตัวเองและสิ่งที่มันดีอย่างหนึ่งก็คือตัวละครมีเสน่ห์จริงและทุกตัวละครมีเรื่องราวตัวเองไม่ใช่เป็นตัวละครที่มาสไลด์ยิงมุกเฉยๆแต่ก็ต้องพูดว่าข้อเสียใหญ่ที่สุดมันคือคือมันเป็นแนวชิวๆอ่ะเพราะมันแนวชิวๆอ่ะการยิงมุกอะไรต่างมันอาจจะถึงขั้นแบบ คือพูดตรงว่าผมไม่ได้ขำกับการยิงมุกเว้ยแต่ผมชอบนำเสนอเรื่องราวมันผมไม่ได้รู้สึกขำกับบรรยากาศผมไม่รู้สึกแบบอะไรต่างแต่ผมขำแต่ผมชอบบรรยากาศชิลๆหรือบรรยากาศที่มันเสริมปรัชญาของมันอะปรัชญาเรื่องราวการพูดจะมีคำเปรียบเปรยพูดก่อนเข้า intro เพลงเปิดอะ มันคืออย่างนั้นแบบเฮ้ยไอ้ซีรีส์นี้ยังไงเนี่ยแล้วแบบดูไปดูมาอ้าวว่าบรรยากาศเหมือนผมดูไว้เนี่ยเออมันเปรียบเปรยผลงานในเจซีตาว่าเราคุณคล้ายๆกันก็จะมีแบบหวานใจไบโคเวอร์ <laughs> มันคล้ายกันไหมเพราะตรงหวานใจไบโคเวอร์นี่ผมยังรักทุกวันนี้อยู่เลยผมกลับอยากกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งเลยแต่แบบพอมาดูเรื่องนี้อีกครั้งผมผมเชื่อว่าในอนาคตหลังจากนี้ผมจะกลับดูมาดูเรื่อง Kimi to Boku ประมาณ ห้าถึงสิบ รอบอะเพราะแม่งโดนใจผมชิบหายกับการเล่าเรื่องบรรยากาศต่างๆและเสน่ห์ตัวละครตัวละครเรื่องทุกเรื่องราวมีตัวละครเล่าที่มาที่ไปที่ดำเนินเรื่องต่อเนื่องกันแต่ว่าสิ่งที่ผมน่าเสียดายที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหม คือแม่งไม่ทำต่อ คือคือเข้าใจอยู่มังงะก่อนแม่งจะจบคือสองพันยี่สิบ up อะคือแบบแบบสองพันเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้อะแต่แม่งกว่าจะจบคืออีกประมาณสิบปีอะเข้าใจใช่ไหมคือมันฉายช่วงประมาณมันทำก่อนอันนี้มันก็แต่งมังงะมานานใช่ไหมกว่ามันจะจบทีคือช่วงหลังจากอันเนี้ยอนิเมะซีรีส์ประมาณปีสองพันสิบสองซีรีส์ภาคสองใช่ไหมฉายใจประมาณ เจ็ดแปด ปีได้คือแม่งกว่าจะจบอะซึ่งผมก็อยากให้ เจ ซี มันกลับมาทำอีกรอบนึงเว้ยเพราะเนื่องจากว่ามันยังมีอะไรที่สานต่อเรื่องราวอะไรเพียบในภาคที่สองเลยผมค่อยพูดกันแต่ในภาคที่แรกนะมันเป็นการปูเรื่องราวตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบดีนะโดยเฉพาะแบบเออมีตัวชุนด้วย ชุนนี่ก็เป็นแบบเออเป็นเด็กหนุ่มอ่อนโยนมีแบบอะไรนะวีผมโยนมีเป็นหนุ่มหน้าสวยอะไรตามผมชอบผมตรงนะข้อเสียอันนี้ผมพูดเลยผมขอตีส่วนตัวเลยข้อเสียข้อเสียอย่างที่สุดของซีรีส์เลยคือชุนไม่ไว้ผมยาวทุย คือชุนไม่ไว้ผมยาวไว้นี่คือข้อติเลยนี่คะแนนผมหักคะแนนเลยชุนไม่ไว้ผมยาว <laughs> ยาวยาวยาว <laughs> แต่ไว้ไว้ผมสั้นก็น่ารักนะเออตอนนั้นแต่ชุนไม่ไว้ผมยาวไว้ผมเคืองเออ <laughs> ยาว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 ตอนนั้นแต่ว่า ฮะมันก่อนจะมีเรื่องราวทั้งห้าคนนะแต่ห้าคนจะมีการยิงมุกหลาย character ต่างกันมีเด็กใส่เสื้อต่างแล้วก็มีเรื่องราวที่นำเสนอที่เรารู้สึกหลงรักตัวละครพวกเขาอย่างเช่นแบบอ่ะ อย่างเช่นมีพวกตัวละครเช่นแบบยูตายูตาเรื่องราวยูตาเรื่องราวของซึกิฮาระที่แบบ character แต่ละตัวละครจะมีเรื่องราวความรักเออจะพูดว่าในเรื่องนี้มีเรื่องราวความรักเลยนะเรื่องราวความรักที่มันถึงแม้จะไม่ได้เป็นความรักที่มันเจิดจ้าขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวความรักที่บอกเลยว่าเฮ้ยมันนำเสนอรู้สึกแบบอยากให้มันคู่กันจริงๆในบางอย่างเช่นแบบอ่าคู่แฝดสักคนหนึ่งอ่ะที่เป็นคู่ผู้หญิงคนนั้นนะคือแบบคือผมเสียดายคู่นี้มากถ้าคุณสานต่อผมไม่เชื่อเหมือนกันว่าในอนาคตในมังงะอะไรต่างคุณจะสานต่อไหมแต่คู่ของคู่พี่น้องสักคนเนี่ยควรสานต่อมากแม้กระทั่งตัวยูตายูกิเว้ย ไอ้คู่ที่คุณปูมาน่ะผมภาคสองผมดูแล้วนะคือคู่ที่คุณดูมาน่ะคุณปูต่อได้คือปูแบบโอ้โหมึงปูมาสักกูอินเลยคือแบบโอ้โหแล้วทำให้ตัวละครพวกตัวละครยูตายูตาที่เราเห็นเกียร์ๆอ่ะกลายเป็นตัวละครที่แม่งโคตรหล่อและมีเอกลักษณ์เลยเว้ยเนี่ยแหละที่ผมชมเสน่ห์ตัวละครซีนี่ว่าที่ที่สิ่งในซีเนี่ยมันน่าดูได้ที่แบบอาจจะกลบข้อเสียแต่เป็นแนวน่าเบื่อจีไซส์สไลด์อะไรต่างที่มันไม่มีองค์ประกอบอะไรขนาดนั้นอ่ะแล้วปัญหาอย่างหนึ่งของซีรีส์นี้ที่ผมพูดอย่างนึงก็คือ sound ประกอบแม่งไม่ช่วยบิวความสนุกสนานของซีรีส์นี้เว้ย sound ประกอบมันมีแค่ทำนองเดียวเว้ยคุณไปฟัง sound ประกอบมาได้อะแม่งมีแค่ทำนองเดียวเลย sound ประกอบแม่งใช้น้อยมากซีรีส์นี้ผมไม่รู้กันว่าเขาติดอะไรกันนะแต่แบบผมเชื่อว่าแนว slice of life อะต้องใช้ sound ประกอบช่วยไม่งั้นมันจะนิ่งเรียบตลอดเลยมันมันกว่าจะดึงสุดจริงๆคือมันต้องมีตอนที่มันสามารถดึงอารมณ์ได้เช่นแบบตอนคู่รักระหว่างยูตายุกิอย่างเงี้ยหรือแม่งแม้กระทั่งตัวตัวละครเสริมแบบมาพูดตัวละครเสริมก่อนตัวละครเสริมอ่ะมันคือปัญหาใหญ่ของ slice of life เลยว่าคุณจะปูตัวละครเสริมให้เด่นมาพอคู่แบบตัวละครหลักได้เพราะตัวละครเสริมต้องช่วยสร้างสีสันเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าตัวละครเสริมซีรีส์นี้ก็ถือว่ายังดีตรงที่ว่าตัวละครพวกนี้สามารถสร้างมาดีตามนั้นสามารถดีอะไรต่างเช่นแบบอ่าตัวของ อาซาโตะมาสกิที่จะเป็นเรื่องราวความรักของกลุ่มของจิซรุรักสามเศร้าอ่ะความรักสามเศร้าที่พอร์ตแม่งแบบแต่ว่าภาคสองมันเล่าดีนะเดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังกันในในในตอนคลิปรีวิวต่อไปนะตามนั้นนะครับผมมีพวกแบบอ่าโคชิมะมีมัตสึตะ อ่ามีมัตสึตะที่ปลื้มความเท่ยูกิอย่างเงี้ยมีตัวของมัตสึวากะที่เป็นน้องชายแท้ๆของชุนอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องชายแท้ก็มีเนื้อเรื่องกันนะที่ผมรู้สึกว่าชอบมากกับเรื่องราวความรักเนี่ยอากิระอย่างเงี้ย มีตัวของตัวละครหญิงก็มีแบบ คุณครูคาวาริที่ไอ้หนุ่มแว่นชอบ <laughs> รสนิยมหนุ่มแว่นมันสุดยอดมาก มีตัวของโยโกะมามิยะอันนี้ก็ของแฟนของน้องชายชุนเนาะมีตัวของอิสกะอิดะอ่ะมีตัวของชิซุนะเอดะอ่ะมีตัวของรินะทาคาอิชิโยโกะซึกิฮาระอ่ะมีตัวของคาโยซากุระอย่างเงี้ยผมว่าตัวละครหญิงตัวละครใช้ปูปูมาอะไรตามผมว่าก็ได้เสนอมันที่เรียกได้ว่าทำได้ดีมากเช่นแบบอ่าคู่ของรินะกับตัวของยูตะอย่างคือแบบ ไอ้เหี้ยมึงปูมาให้กูอินนะมึงช่วยทำให้กูอินมากกว่านี้หน่อยดิกูชอบ <laughs> ตามนั้นอ่ะหรือแม้กระทั่งตัวของแบบไอโคโยซากุระเนี่ยที่ยุกิอ่ะเออมีตัวของแบบยูตะกับยุกิแม่งชอบแล้วแล้วเซยงโคชอบต่างกันเลยเว้ยแต่ตัวของยุกิอ่ะกับตัวซากุระแม่งมี something กันจนผมแบบ เฮ้ยมึงปูตรงนี้ต่อได้ไหมอะไรต่างคือมันอาจจะเป็นปัญหาแต่ว่าถ้าคุณจะปูความรักอ่ะคุณไม่ได้ปูแค่คู่เดียวได้ไหมมันอาจจะมีปูคู่ที่สองคือคู่ของไอ้น้องชายชุนอ่ะแต่แบบคุณทับคุณปูปูอย่างเงี้ยคุณ <laughs> ปูให้มันเลิกอินได้ไหมคือปูให้เรารู้สึกแบบไอ้ยี่อยากตามคู่ที่พูดคู่พวกนี้ต่อวะปูปูต่อได้ไหมอะไรเงี้ยคือแบบ มันประมาณนี้จริงนะแต่ว่าเรื่องราวตัวละครเสริมผมว่ามันสามารถสร้างมาดีกันเรื่องที่แบบว่าเราเห็นเรื่องราวตัวละครเราเห็นเรื่องราวใช้ชีวิตและซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่มันเดินไปเรื่อยๆมันไม่ได้เดินแบบนิ่งๆมันเดินไปเรื่อยที่ว่ามันจะมีเรื่องราวการใช้ชีวิตเรื่องราวของการเดินทางต่อเรื่องราวของการเรียนการอะไรต่างซึ่งภาคสองมันนำเสนอตรงนี้ที่ทำให้ซีรีส์เนี่ยมันยกระดับมากขึ้นแต่ถ้าพูดถึงภาคแรกอะภาคแรกเหมือน เจ ซี ตามันเหมือนพยายามลองเชิงว่าซีรีส์เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ที่ไปทางไหนเว้ยซึ่งพูดตรงครับ Kimi to Boku work แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้ดีมากกว่านี้เนื่องจากว่า slice of life เนาะมันก็จะมีบางตอนที่นำเสนอไม่ดีเลยนั้นบางตอนมุกของมันค่อนข้างน่ารำคาญเลยแหละโดยเฉพาะ ปัญหาอย่างหนึ่งคือซีรีส์นี้คือตัวละครบางตัวละครน่ารำคาญจริงโดยเฉพาะชิซุรุอะคือมุกมันแหกปากมุกมันช่วยสร้างเสียตัวละครไว้แต่บางอย่างมันดูมากเกินไปจนมันไม่จำเป็นเท่าไหร่มันเลยเป็นส่วนที่อาจจะดูเป็นข้อเสียนิดนิดนึงก็ได้ตามนั้นแต่ Kimi to Boku เป็นซีรีส์ที่ผมดูแล้วอะ ผมชอบเลยตามนั้นผมโดนใจซีรีส์นี้นี่คือ slice of life ที่ผมยกเป็น underrated ได้ไหมเพราะปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าห้ามโปรของป๊อปไม่ได้ทำภาคไทยโตของซีรีส์ Kimi to Boku อะผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้อาจจะมีคนคิดถึงน้อยมากยังดีที่ป๊อปทำภาคไทยและมีคนดูค่อนข้างพอสมควรนะตามนั้นนะครับก็ตอนนั้นแหละนี่คือหนึ่งในเม underrated ที่ เป็นแนว slice of life underrated ที่ผมว่า ไม่ควรมองข้ามแล้วคุณควรลองกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนี่คือซีรีส์ของดีนะครับตามนั้นโอเคงานแอนิเมชัน เจ ซี Staff คืองานอ่ะผมว่างานแอนิเมชันของมันนะมันเป็นแนวงานที่เป็นแนวเป็นแนวงานแอนิเมชันที่ผมบอกเลยว่าคืองานมันได้นะครับงานมันโอเคเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าการ ยกระดับของงานแอนิเมชันที่ เจ ซี Staff อ่ะคุณสามารถนำเสนอเหมือนกับหวานใจ cover ได้เพราะสไตล์งานภาพมันคือหวานใจแบบ cover เลยนะถ้าคุณสังเกตบรรยากาศงานภาพต่างๆมีการลงสีมีงานสไตล์ที่เน้นเอกลักษณ์บางซีนบางอย่างที่ทำได้ดีนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าการปูของมันนะมันสามารถทำให้เรื่องราวงานแอนิเมชันของมันอ่ะมันดีมากกว่านี้นะตอนนั้นนะมันขาดมันขาดเสน่ห์มากมันขาดเสน่ห์ไปหน่อยอ่ะน่าเสียดายตรงนี้นิดนึงโอเคครับมาส่วนเรื่องเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผมอ่าอันนี้ผมพูดหน่อยนะไอเรื่องงานแอนิเมชันไอเรื่องของไม่ใช่ไอเรื่องของนักพากย์เนี่ยไอไอเรื่องของนักพากย์ป๊อปผมเชื่อว่า พากย์ไทยอ่ะผมอยากให้ป๊อปลงซับไทยได้ไหมแต่ว่าตอนนี้มันผ่านปีหนึ่งแล้วผมเชื่อว่าป๊อปไม่ได้ลงซับไทยแล้วมั้งตามนั้นนะครับอ่าเรื่องนักพากย์มีดังนี้นะครับชุนมัตสึโอกะชุนนะครับผมไอเฮีย อ๋อ ผมผมจดนักพากย์ผิดใช่ไหมอ่าตามนั้นคานาเมสกิยาระนะครับโอโนยุกิหรือนักพากย์มันชื่อเดียวกันวะเออยูตะซาบะนะครับผมอุจิยามะโคคินะครับยูกิซาบะนะครับผมฮิมาระเรียวเอฮินะครับผมเชโซรุทาจิบานานะครับฮิริโนมิยุนะครับผมโคชิอาซึมะนะครับผมโทริอุมิทัตสึโกะนะครับผมยาโนสุเกะมาชิชิตะนะครับผมอาโออิโซตะนะครับผมฟูมุฟูยุกินะครับผมโอคาโมโตะโนบุยิโกะนะครับผมอากิระนะครับผม คาจิยุกินะครับผมซาโตะมิยุกินะครับผมอ่าซาโตะมาสกิซาโตะมิยุกินะครับผมคาวารินะครับผมคุโคาริเราทากาชิมะซากินะครับผมมามิยะนะครับผมอาราซายุรินะครับผมอิเอดะนะครับผมยาฮากิซายุรินะครับผมเออิดะนะครับโนโกะมามิโกะครับผมลินนะคารุโกะไอนะครับโยโกะทัตสึคาระนะครับอุรันซาสกินะครับคอโยซากุระนะครับเอนโดอายะนะครับผมก็เรื่องหน้าภาคนะภาคได้ดีหมดเลยครับส่วนเรื่องภาคไทยโอ้ดีมากตามนั้นเพลงเปิดเพลงปิดเพลงเปิด Bye Bye ตัวโดดเซเว่นอูครับผมเพลงดีมาก ผมฟังเพลงนี้ผมติดเพลงนี้ละเพลงดีมากจริงตอนนี้ก็ส่วนไม่เปลี่ยนครับนาคิมูชิโดซาวกิมิโกะนะครับผมก็เพลงดีเช่นกันนะแต่ส่วนตัวผมชอบภาคเพลงภาคสองนะเพลงปิดอะเพราะว่ามันไอ้นี่ดีตามนั้นนะครับส่วนซับประกอบเรื่องนี้ครับยากายาม่ามาสโตะครับ Kimi to Boku หวานใจในตัวปวดโอคุณหูละเรื่องนี้ตอนนั้นมีสอนครับยี่สิบสองทับเจ็ดเซตี้โนหัวหน้าใหม่ของผมซื่อสุดเลยครับตามนั้นคือซาวประกอบมันอะผมเชื่อว่าซาวประกอบมันมีศักยภาพกว่านี้ไว้แต่ว่าเหมือน เจ ซี มันติดอะเหมือนทีมงาน เจ ซี มันติดอะซาวประกอบแม่งมีซาวประกอบร้องเพลงเลยนะแต่ซาวประกอบแม่งใช้ซ้ำทุกตอนเลยเกือบทุกตอนเลยคือแบบไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าเสียดายเลยถ้าคุณบิวซาวประกอบคุณบิวอารมณ์ที่แบบมันมีอะไรมากกว่านี้ผมเชื่อซาวประกอบนะช่วยบิวอารมณ์มากกว่านี้มันเลยเป็นข้อเสียด่างพอยข้อเสียค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรที่ซาวประกอบมันไม่ช่วยบิวให้ซาวซีรีส์มันมีอะไรมากกว่านี้ผมเชื่อว่าเขาช่วยบิวมากกว่านี้ผมว่าคะแนนของซีรีส์จะดูมากกว่านี้ด้วยซ้ำทั้งคะแนน เอ็ม เอ แอล แล้วก็ เอ็น บี นะครับผมตามนั้นแหละโอเคเอาไปเสียงเปลี่ยนวะ เอาละส่วนคะแนนของซีรีส์ Kimi to Boku ครับ Kimi to Boku เป็นซีรีส์ slice of life นะครับ school เรื่องราวในโรงเรียนนะครับกับเรื่องราวชีวิตม.ปลายเด็กมสองของเด็กชายห้าคนนะครับผมมีเรื่องราวผูกพันที่เชื่อมโยงกันแล้วก็ทั้งเรื่องราวในปัจจุบันที่กลายเป็นเพื่อนรักอย่างมิตรภาพกันแล้วก็มีเรื่องราวต่างที่กลายเป็นแนว slice of life ที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ดูเพลินมากและผมประทับใจมากจริงกับเรื่องราวการเสนอที่มึงมีปรัชญาได้ไงวะ แม่งโคตรเจ๋งเลยแต่นั้นการเสนอเรื่องราวอะไรต่างที่ผมรู้สึกว่านี่คือเรื่องราวที่เราเห็นว่ามันคือเรื่องราวในโรงเรียนที่มีความผูกพันเรื่องราวตัวละครที่เห็นว่าพวกเขามีความรักกันจริงและดีไซน์ตัวละครหรือการเสนอตัวละครที่มีเอกลักษณ์ที่ทำให้เห็นว่าซีรีส์นี้มันมีมิติอะไรต่างที่สามารถทำให้ดีจริงแต่ข้อเสียทำให้ซีรีส์นี้มีไหมมีก็คือมันเป็นแนว slice of life ที่ผมเชื่อว่าการบิวซาวประกอบหรือการบิว relation น่ะมันสามารถบิวอารมณ์มากกว่านี้ทำให้ซีรีส์เนี่ยผมบอกว่าด้าน slice of life มันมีแค่ด้านเรื่องราวการเสนอที่มันค่อนข้างที่จะดีแต่เรื่องราวองค์ประกอบอะไรทั้งหมดมันช่วยยกระดับให้ดีมากกว่านี้ได้แต่มันทำไม่ได้ไงผมไม่รู้ว่าเขาติดกันเรื่องไงผมไม่เข้าใจกันแต่การเสนอของซีรีส์นี้ผมเชื่อว่าศักยภาพมันเป็นซีรีส์ที่ เป็นเมอเดเลที่สามารถทำได้ดีจริงอันนี้เป็นผมบอกตรงว่าเป็นซีรีส์แนว slice of life ที่ดีจริงนะครับตามแล้วแหละโอเค Kimi to Boku ครับผมให้เจ็ดคะแนนครับ ดีว่ะ ดีจนผมแบบผมดูแล้วผมอิ่มเอมอ่ะผมดูแล้วผมสามารถฆ่าเวลาได้ผมดูสามารถหลับบางตอนได้ผมดูแล้วสามารถทำให้รู้สึกผูกพันกับเราทั้งห้าคนได้ผมผูกพันกับเรื่องราวความรักผมผูกพันเรื่องราวมิตรภาพผมผูกพันกับเรื่องราวอะไรต่างผมเชื่อว่าซีรีส์นี้เรื่องราวของมันมันสามารถทำให้ดีหรือสามารถน่าสนใจอะไรต่างที่มันได้อยู่อย่างนี้เดี๋ยวภาคสองแล้วเราเจอกันนะแต่เรื่องราวอะไรต่างผมเชื่อว่าในอนาคตมันจะปูได้มากกว่านี้เพราะบางทีเรื่องราวบางอย่างจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวหลายอย่างที่น่าสนใจน่าติดตามดีแล้วก็เรื่องราวของมิตรภาพความรักเรื่องราว slice of life ของเขาก็ต้องเราดูพวกเขาจะเป็นไงต่อไปนะครับตามนั้นแหละโอเคเรื่องนี้ซีรีส์นี้ไปทางที่ดีนะส่วนข้อเสียผมพูดไปแล้วนะก็กลับไปฟังกันได้นะครับโอเคคลิปไปต่อบกคุณนะครับผมให้เจ็ดคะแนนมาสองไม้สองแล้วปงครับฐานแนะนำไหม โอ้ อ่าไหนๆภาคไทยเรื่องนี้ก็มีแล้วนะครับในปอมนะก็ไปดูกันซะนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าทำไม เรื่องนี้ถึงกลายเป็นเรื่องที่ ผมแนะนำให้คุณลองดูแล้วก็นะถ้าเป็นในสมัยก่อนนะก็เป็นเมเดเลตที่ ผมว่าใครหลายคนน่าจะหยิบมาพูดถึงกันสักหน่อยนะเพราะนี่คือของดีในยุคนั้นเลยนะครับต่อแล้วแหละโอเค Kimi to Boku นะครับ You and Me นะครับผมให้เจ็ดเต็มสิบครับโอเคจบแล้วสการเรื่องนี้ส่วนนี้ครับการการเรื่องต่อครับชอบแล้วได้แล้วก็ขอฝากกันด้วยนะครับผมก็เรื่องงานจะเป็นหน้าก็ต้องติดตามชมครับผมโอเคสวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย